ผมก็ทำไม่ได้ สิตางศุ์ทำแอ๊ด คาราบาวน้ำตาไหลหนัก แอ๊ด คาราบาวเสียน้ำตาให้กับแม่สิตางศุ์ รายการกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน เอาใจช่วยน้าแอ๊ด คาราบาว ตามหาเงาเสียง โดยเผยคลิปที่ทำเอาศิลปินเพื่อชีวิตรุ่นใหญ่น้ำตาไหล เมื่อแอ๊ดฟังเพลงเดือนเพ็ญในเวอร์ชั่นแม่สิตางศุ์บัวทอง โดยน้าแอ๊ดได้เผยว่า ผมน้ำตาไหล ผมอิน แม่สิตางศุ์มาร้องเพลงเดือนเพ็ญ ทำให้ผมนึกถึงคนเขียนเพลงนี้ ทำให้ผมนึกถึงอดีตที่เคยผูกพันเลยน้ำตาไหล ประกอบกับที่สิตางศุ์เขาพรีเซนต์ด้วย งดงาม เขาเข้าใจอารมณ์ของเพลง เขาแสดงออกได้แบบที่ผมทำไม่ได้ ด้านแม่สิตางศุ์เผยว่าภูมิใจมาก เพราะเราไม่ได้มีความรู้เรื่องเพลง ได้เข้ามารายการนี้เป็นประสบการณ์ที่จะต้องจดจำไว้จนวันตาย วันที่ศุกร์ที่ 21 สิงหาคมนี้ พบราชาเพลงเพื่อชีวิตแอ๊ด คาราบาว พร้อมสงครามเพลง cover เวอร์ชั่นกิ๊กดู๋สิตางศุ์บัวทอง ประทะเจนนุ่นโบซุปเปอร์วาเลนไทน์ รวมถึงการประชันเงาเสียงที่สุดของความเหมือน ในกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ